พาเมย์กลับบ้าน นี่ครับ ก่อนกลับบ้านขอแวะก่อน หนูขอแวะก่อน เอ้า หลานยังหลับอยู่ ยังไม่ตื่นครับคณกร นี่ก็จะวนหาทางเข้า วนหาทางเข้า คณกร โอคณกร เดี๋ยวจะเปิดทาง เปิดประตูให้น้าเมย์เข้า เมย์เข้ามาทางนี้เมย์ เมย์จ๋า เมย์ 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 ฝั่งนี้ลูก เดี๋ยวเปิดประตูให้หนูเข้าไปเล่นกับหลานนี่ มา มา เมย์ มา นี่ นี่ ทางเข้าฝั่งนี้เมย์ มา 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 เมย์จ๋า นี่มาทางนี้ มาทางนี้ มา <laughs> ดีใจ ไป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 เดี๋ยวน้าเมย์จะเข้ามา มานี่ มานี่ มามามา มานี่ <laughs> เร็วเร็วเข้ามาเข้ามา เออ เฮ้ เนี่ย ดีใจ ไปเมย์เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปให้พ้น ไปคณะก่อน เดี๋ยวปิดประตูก่อน คิดถึง คิดถึง เอีย จะอีหนุ่มน้อยคณะกร อะไรแม่งเดือน หิวบ่ แล้วก็น้าเมย์ไปไหนหนูไปด้วย คณะกร วุด <laughs> ฮะ ครับสุดหล่อ สุดหล่อคณกร เดี๋ยวโยนยาให้ก่อน โชว์แล้ว โชว์แล้วน้องคณกร สวัสดีครับทุกท่านครับ ดีใจครับน้าเมย์มาหาวะ สุดหล่อ นี่ชวนหลานมาเที่ยวไงนะ ฮะ ชวนคณกรออกเที่ยว คณกรครับสุดหล่อ พอยัง พอใจยังครับ เดี๋ยวจะพาน้าเมย์กลับบ้านนะ คณกร เดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่ เดี๋ยว อีก2 วันมาเล่นใหม่ ฮะ อีกวัน2 วันครับวันที่ 3วันเกิด บุญเหลือ เดี๋ยวจะพาเมย์มาเล่นกับหนู มาแจก อาหารให้กับ เพื่อนๆนะครับเนื่องในวันเกิด ของบุญเหลือ นะครับ น่าจะแจกอาหารอยู่ ที่นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะพาเมย์มา เล่น อยู่นี่นะครับแล้วก็แจกอาหารให้กับ เพื่อนๆนะครับ ให้น้องคณกรทำหน้าที่ เป็นสะพานบุญ นะ แจกอาหาร ให้กับเพื่อนๆ เป็นสะพานบุญให้กับ ผู้ใหญ่ใจดีก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับทำหน้าแทนพี่ชาย นะคณกร โอเคไหม จะพาน้าเมย์มาด้วย ทำหน้าที่น้าเมย์ก็ทำหน้าที่ด้วยให้กับน้อง แม่วงเดือนด้วย นี่กินได้เหรอเนี่ย <laughs> รักน้าเมย์มากครับดู <laughs> คณกร ล่าเริงนะครับ อย่างว่านะครับเด็กก็คือเด็ก มีคน เอาอกเอาใจมีคนเล่นด้วยนะครับ ก็ดีใจ คณกรคณกร อาเม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆไลค์ สวัสดีครับ อะไรครับคณกร สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ